เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเล่นยังไงให้โหดนะครับแม้ว่าทีมเราเนี่ยอาจจะไม่ได้โหดนะครับแต่เล่นยังไงให้โคตรโหดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเจอกับคู่แข่งที่เรียกได้ว่าจัดทีมจัดทัพมาเรียกได้ว่าโอ้โห epic ทั้งทีมนะครับ booster ซะด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูไฟกันนะครับผมว่าการเล่นเนี่ยเราควรที่จะเล่นยังไงนะวันนี้เนี่ยไม่ได้มาในส่วนของการรีวิวนักเตะนะทุกคนยังหานักเตะที่มาเป็นในส่วนของ Showtime ไม่ได้นะครับทั้ง 3 คนนะครับใครที่อยากดูรีวิวรอไปก่อนละกันนะครับถ้าใครมี ID ก็ ฝากให้มารีวิวหน่อยนะครับผม ยูน่าก็อยากลองเล่นอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับโฟเดนหรือว่าซาก้าและรวมไปถึงกับ ฟานไดร่างใหม่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันก่อนละกันนะครับในส่วนของการเล่นครับมา อันดับแรกครับเราควรที่จะหาจังหวะเข้าทำให้ได้ก่อนนะครับผมเมื่อเราเจอทีมใหญ่หรือเรามองว่านักเตะเขาเหนือกว่าเรานั่นเองนะครับ อันนี้ให้เรามีลูกสูตรนะครับเวลาที่เราเตะมุมเนี่ยก็พยายามเลือกเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็น two line หรือว่า two option นะครับผม พยายามลองเล่นดูหลายๆรูปแบบนะทุกคนแล้วก็ลองกดไกลๆดูนะครับผมสำหรับการยิงแบบนอกกรอบนะครับผมในส่วนของการเล่นเตะมุมนะครับเหมือนเดิมครับเลือกเลยนะครับจะเป็น two line หรือว่าจะเป็นให้2คนเข้ามานะครับ อันนี้เลือกเป็น two line แล้วกันนะครับให้วันบิซาก้าเข้ามาแล้วจังหวะนี้มากิเลเล่ยังไงกดจังหวะนี้โดนสวนไม้มาพยายามบล็อกแล้วกันครับทุกคนมาจัดมาครับจังหวะนี้พอเราจับบอลได้นะครับหรือว่าเราเก็บบอลได้เนี่ยเราควรที่จะจ่ายบอลเป็นระบบนะครับไม่ต้องเร่งรีบจนเกินไปนะทุกคนถ้าเรารีบจนเกินไปเนี่ยจะทำให้เราเสียบอลแล้วก็โดนคู่แข่งบีบนะครับพยายามคลึงบอลก่อนครับหาช่องว่างนะครับ นี่ครับชิแนลจะหาช่องว่างแบบนี้แล้วค่อยเข้าทำครับจังหวะนี้เกือบไปมาครับเป็นบอลส่วนของคู่แข่งบ้างจังหวะนี้ดักได้ครับมากิเลเล่เข้ากลางมาเข้ากลางให้มาที่เมสซี่เดอะบอยคืนมาให้กับเอโต้แทงต่อมานิดเดียวยังไม่ผ่านฟิลิปลามครับ มาที่คู่แข่งกันบ้างครับ สังเกตคู่แข่งด้วยนะครับเวลาเล่นเนี่ยว่าเขาขึ้นเกมตรงไหนนะครับอย่างคนนี้เนี่ยเขาจะเจาะกลางเป็นหลักเลยนะครับเขาจะไม่ค่อยออกปีกนะครับเมื่อเราสังเกตคู่แข่งได้แล้วเนี่ยเราควรที่จะดักคู่แข่งได้นะทุกคน แล้วจังหวะนี้เปิดเข้ามาได้โมงนะครับแต่ว่าอยู่ไกลครับลูกนี้ไม่มีอะไรครับมา เปิดออกไปครับลูกนี้โยนยาวๆมาเมสซี่โขกมา จังหวะนี้ออกด้านข้างไปเลยครับหาพื้นที่ว่างให้กับตัวนักเตะนะทุกคนอย่าจ่ายแบบมั่วซั่วนะครับจังหวะนี้ยังไม่ผ่านเลยครับฟิลิปลามถือว่าเก็บเรียบครับฝั่งนั้นมาเราค่อนข้างที่จะเติมบุกทางใหม่ครับทีนี้มากิเลเล่หมุนออกมาให้ นิดเดียวครับเปียโรยังดักได้ครับ แล้วจังหวะนี้สาดมาให้เดนิสลอเขาขึ้นเกมฝั่งนี้บ้างครับแต่ว่าเราก็ยังดักได้ครับแล้วเคลียร์ไปก่อนครับอ่ะ ครึ่งแรกเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นผลนะทุกคนมันเป็นช่วงที่แบบต่างคนต่างตึงอยู่นะครับโอกาสเรามียิง3ครั้งนะแต่ยังไม่ตรงกรอบครับเดี๋ยวมาใส่ต่อกันในครึ่งหลังครับมาเมื่อเพื่อนๆมีตัวที่ไม่ดีแบบเท่าคู่แข่งนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับดูให้เป็นก็คือเรา ดูความสำคัญของตัวนักเตะฝั่งเราเนี่ยว่าเราใช้ตัวนักเตะฝั่งเราแต่ละคนเนี่ยทำอะไรเนี่ยผมทำหน้าที่อะไรแล้วก็เล่นระบบแบบไหนนะทุกคนไม่ต้องไปยิงว่าเขามีตัวดีกว่าเขาต้องชนะไม่จริงนะครับผมมันอยู่ที่เรามากกว่านะครับในการเล่นว่าเราเล่นแล้วมันจะ เข้ากับระบบที่เราวางแผนมาไหมนะครับอย่างที่น่าจะเล่นหน้าคู่แล้วก็ให้เมสซี่เนี่ยตัดยิงอย่างลูกเมื่อสักครู่เนี่ยก็ได้มาจากการเล่นแบบมีระบบแบบแผนนะครับมาที่จังหวะนี้ครับให้ออกมาแล้วจังหวะนี้แทงยังไม่หลุดเลยครับ มาที่คู่แข่งบ้างครับเดนิสลอเปิดเข้ามาดักไปครับกองหลังของเราดักได้ค่อยๆขึ้นบอลนะทุกคนจังหวะนี้ยังติดอยู่ได้อยู่ไหมมาเข้ากลางมาเข้ากลางแล้วใช้หลังพิงนะครับผมอย่างจังหวะเมื่อสักครู่เดอะบอยจะใช้หลังพิงแล้วก็หมุนออกมาให้กับตัวด้านข้างนะครับ อย่าไปแบบจับบอลแล้วโยกไปหาเขาตรงๆนะครับผมถ้าโยกตรงๆเนี่ยมีโอกาสที่เราจะเสียบอลง่ายนะครับ มาที่จังหวะนี้เมสซี่ครึ่งมาไม่มีอะไรครับเห็นไหมเขาบุกตรงกลางนะครับผมไม่มีอะไรเลยให้เราได้เจาะนะครับผมแล้วมาจังหวะนี้ ลอดขาครับจังหวะนี้เดบรอย ยังไม่ได้ เห็นไหมเขาเริ่มเล่นยากเลยครับเขาไม่มีโอกาสได้จบเลยถึงจบก็แบบจบยากๆนะผมจะทำให้เขาหงุดหงิดไปอีกนะผม มาที่จังหวะนี้ครับให้มาเปียโรยังไงเดอะบอยตัดได้ให้มาที่เดวี่ พยายามมองดูนักเตะของเราครับเอโต้วิ่งนำทางขึ้นมาหาตัวกลางครับตัวกลางมีไหมไม่มีครึ่งก่อน จังหวะนี้ไม่เข้าใกล้ไม่ค่อยเข้าใจกันล่ะครับกับเดวี่มาครับซาลิบาตัดได้ให้เข้ากลาง แทงต่อยังดักได้อยู่มาที่โรชิกี้พลิกครับพลิกแล้วให้โรชิกี้ออกมาเมสซี่ จังหวะนี้มัน ยิงเร็วไปครับต้องดูจังหวะด้วยนะทุกคนถ้ายิงเร็วเกินไปมันจะยิงแบบลูกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่แบบไม่ได้มุมไม่ได้องศาในการยิงของมันครับ มาที่จังหวะนี้ครับโรมิเยสุเก็บ ก่อนครับอยู่ที่แผนด้วยนะทุกคนอยู่ที่ว่าเราเลือกใช้แผนแบบไหนนะครับถ้าแผนของชิน่าก็จะเป็นหลัง5นะครับอันนี้มันจะทำให้เราเล่นรับได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ต้องไม่ต้องไปห่วงเกมรุกมากนะครับผมสำหรับการเล่นนะฝั่งเขาเนี่ยมาในแผน 4-3-3 นะครับแต่ว่าก็คล้ายๆกันนะครับเป็นหน้าคู่นะอันนี้นะครับแต่เพียงแค่ว่าเขาไม่ได้เล่นหลัง5แค่นั้นเองนะครับ ของเราเนี่ยจะลดกลางรับลงมาเป็นแบบเหมือนกองหลังนะครับผมมาที่จังหวะนี้ครับเดวี่แทงออกมา จังหวะนี้ยังไม่ผ่านเลยครับเก็บบอลให้ได้ก่อนครับมาพอเก็บบอลได้แล้วสวนให้เป็นครับนี่ครับแทงต่อเนื่องเลยครับทุกคนแล้วใช้เอโต้ speed ขึ้นมาครับจี้เข้าไปจังหวะนี้มันไม่ปั่นเลยครับแต่ก็ยังเข้าทางอยู่ครับถือว่าเป็นโชคครับสำหรับจังหวะนี้ ให้เมสซี่ยิงไปแล้วครับ 2-0 เข้าไปแล้วครับจังหวะนี้ แล้วคู่แข่งเนี่ย เขี่ยยิงมา อย่างหนึ่งเลยคือเราต้องระวังจังหวะเขี่ยยิงนะทุกคนถ้าเรายิงเขาได้แล้วนี่ผมทุกแมตช์เลยนะครับในการไต่ดิวิชั่นนะทุกคนพยายามระวังว่าถ้าเรายิงได้ปุ๊บคู่แข่งเนี่ยมักจะเขี่ยยิงนะครับพยายามดักจากจังหวะพวกนั้นด้วยนะครับแล้วจังหวะนี้เขาได้ส่องเราครับแต่ว่าชไมเคิลยังไม่เหวอเลยครับจังหวะนี้ ยังไม่เหม่อครับแล้วเปียโลสาดกลับเข้ามาลูกนี้ได้โขกกระเบาไปครับก็จบเกมครับลูกนี้เนี่ยไม่มีอะไรเลยเรียกได้ว่าคู่แข่งเนี่ยไม่ได้มีความอันตรายเลยนะครับแม้ว่าจะมีตัวที่ดีกว่านะครับอยู่ที่ว่าเราใช้ตัวนักเตะของเราเป็นมากน้อยเพียงใดนะครับพยายามเข้าใจรูปแบบของตัวเองว่าตัวเองเนี่ยขึ้นเกมแบบไหนนะครับ เกมรุกแบบไหนออกด้านข้างไหมนะครับหรือว่าเจาะตรงกลางนะครับพยายามเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ดูแล้วกันนะครับปรับใช้ให้กับตัวเองให้มันเกิดประโยชน์นะครับอย่างอันนี้เนี่ยพี่น่าเนี่ยครองบอลเยอะนะครับแล้วก็จ่ายบอลสำเร็จค่อนข้างเยอะเลยนะครับโอกาสยิงมันจะมีเยอะนะครับถ้าเรารู้จักว่าการครองเกมหรือว่าการถ่ายบอลออกไปฝั่งที่เขาเพสเราไม่ได้ก็คือออกทาง ริมเส้นนั่นเองนะครับผมก็จะทำให้คู่แข่งเนี่ยจับบอลเรายากมากขึ้นนะครับแย่งยากมากขึ้นแล้วเราก็จะได้มีโอกาสเข้าทำมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับการเล่นครับทุกคนประมาณนี้เลยครับไปลองเล่นกันดูครับง่ายๆครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม